FC เป็นห่วงตุ๊กตาทั้งสอง ท่านั่งหลานเด้อป้า ท่านั่งหลานเด้อป้า ล่าสุดนะคะพี่น้อง ป้าแจ๋วออกมาไลฟ์สดขายของ โดยมีน้องๆ นั่งกินข้าวตามสภาพ FC เป็นห่วงค่ะพี่น้อง ก็เลยมีคลิปนี้ออกมาค่ะพี่น้อง ทักทายสบายดี FC แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง ล่าสุดเมื่อสักครู่นะ เพจดังเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดน แฟนเพจ 3 ด้วยความห่วงใย เพิ่นเห็นคลิปคลิปนี้ เพิ่นก็เลยเอามาโพสต์ แต่ว่าเพิ่นปิดอำพรางทุกสิ่งอย่างของน้องไว้ให้ คลิปนี้เป็นน้องนาริตะ น้องโตเกียวกำลังกินข้าว ข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวไก่ทอดแบบนั่งกินยองๆ แล้วชายกระโปรงก็เปิด ก็อ้าซ่าใส่กับกล้อง ลาวว่ามันเป็นภาพบ่เหมาะสม น้องไม่ได้รับความปลอดภัย ไม่มีเซฟโซนที่ดี แล้วป้าๆ และคนที่ไลฟ์สดทำไมไม่ดูแลน้อง น้องโตเกียวก็ยืน ยืนบ้านเฮาเอิ้นว่าแห่นข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง กินข้าวเหนียวกับทอดไก่ น้องนาริตะก็นั่งใส่กล้องแบบนี้ ชายกระโปรงก็เปิดนะคะพี่น้อง กำลังกินไก่ทอดกับข้าวเหนียวอยู่คือกัน แล้วออกกล้องขนาดนี้ทำไมไม่ดูแลรายละเอียด ทำไมไม่เซฟน้อง เพจดังเพิ่นกะเป็นห่วงค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับให้ความสนใจ ห่วงน้อง ห่วงหัวใจบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กะเข้ามาคอมเมนต์ถึงโพสต์นี้รัวๆ ค่ะพี่น้อง เลดี้บอกว่าความเหมาะสมของการเลี้ยงดูพวกเมลิงยังคิดไม่ได้ สงสารเด็กมากค่ะ เลี้ยงดูแบบนี้กันเลยเหรอ กินข้าวกินกับไข่ทอดข้าวเหนียว แบบนี้นะ กัดกินแบบนี้เลยเหรอ แบบตามสบายๆ เลยนะ กระโปรงน้องแบบเปิดเต็มหน้ากล้องเลยอะ ทำไมไม่เซฟให้น้อง ทำไมไม่ดูแลดีๆ ก่อน นี่เป็นขนาดถึงลูกผู้มีชื่อเสียง ให้อยู่ให้กินกันแบบนี้เลยเหรอ นะ เลี้ยงแบบนี้เลยเหรอคะ คำว่าเลี้ยงแบบนี้เลยเหรอคะ ก็คือต่างคนต่างกิน น้องนาริตะกินข้าวเหนียวกับน่องไก่ทอด ก็นั่งแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นั่งโป๊ะใส่กล้องเลย ส่วนน้องโตเกียวก็กำลังกัดกินข้าวเหนียวกับไก่ทอดยืนกินอยู่ บ้านเฮาเอิ้นว่ายืนแห่น แล้วก็เบิ่งกล้องไป ส่วนคุณป้ากะมัวแต่ถ่ายกล้อง มัวแต่ตอบคอมเมนต์ FC แฟนคลับ แล้วไม่ได้หันดูน้องหรืออย่างไร เพราะว่ามองในกล้องก็จะเห็นน้องโป๊ะพอดีนะคะพี่น้อง เต็มหน้ากล้องเลย สักแต่จะถ่ายคลิปนะ อยากได้แต่ยอดวิว ให้เขาทำแบบนี้เยอะๆ ค่ะ บอสบิ๊กจะได้เก็บเป็นหลักฐานไปเลยนะ ทำเยอะๆ เลยค่ะนะ อ่านเรียนเขียนอ่านนะ ทำไมไม่รู้จักสอนหลาน ที่มานั่งขายของแบบนี้ตลอดเลยนะคะพี่น้อง พ่อเขาเก็บหลักฐานทุกเม็ดค่ะ ไม่ต้องห่วง ก็เพราะหลักฐานเหล่านี้หรือเหตุผลเหล่านี้ไง ที่พ่อเขาอยากเอาไปเลี้ยง สิ่งแวดล้อมมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้คนมากมาย แต่พอออกสังคมคล้ายกับเด็กขาดความมั่นใจ เห็นแม่หลุดแล้วเมื่อเช้าคลิปหลุดนะ ตอนไปที่มัลดีฟส์ วันนี้เห็นลูกหลุดอีก อะไรคือความปลอดภัย เด็กไม่รู้อะไรนะคะ ผู้ใหญ่ควรดูแลรายละเอียดหรือดูแลความเรียบร้อยให้เด็กด้วย เลี้ยงแบบส่งๆ นะ เราว่าอยู่กินตามสภาพนะ ฟันของน้องนาริตะก็เหมือนกัน ไม่มีใครดูแลหรืออย่างไร สภาพฟันของน้อยตอนนี้ ดูไม่ได้เลยอะนะ คือบ่บอกน้องนั่งดีๆ ก่อนค่อยถ่ายภาพ บางคนเป็นห่วงขนาดนั้นเลยค่ะพี่น้อง อีเซียมลุยแหลกแหกกระเจิญบอกว่า คลิปนี้ไม่ไหวจริงๆ คลิปนี้คือหลักฐานเต็มๆ เลย บอกเลย ก็บอกแล้วไงนะ ให้รีบเอาน้องออกจากพื้นที่ตรงนี้ เพราะตรงนี้เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว ทำไมไม่สอนหลานให้นั่งดีๆ นั่งกินข้าวที่ไหนก็ได้ นั่งดีๆ นั่งเรียบร้อยไง ป้าก็พูดไปกับ FC กับกล้อง ก็มองเห็นน้องอยู่ แต่ก็ไม่ได้ติงหรือเซฟน้องแต่อย่างไร มัวแต่ตอบคอมเมนต์ โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ ดูท่านั่งน้องหน่อยนะ ก่อนที่จะจัดแจงอื่นๆ หรือถ่ายภาพออกมา มันเห็นโป๊ะเลยนะนั่นนะ ปากก็บอกรักลูกรักลูก แล้วแม่อยู่ไส แม่อยู่ไสนะ ป้าๆ มันสมควรแล้วเหรอ ให้หลานมานั่งกินข้าวต่อหน้ากล้องแบบนี้นะ ป้าก็คงจะรีบถ่าย รีบลงคลิปนะ หากินกับหลาน หวังได้ยอดวิว ยอดไลค์ ยอดแชร์ อาศัยหารายได้จากเด็กอย่างเดียวเลย ไม่เซฟโซนให้หลานนะ ไปเบิ่งฟากฝั่งของทนายฟางโพสต์ค่ะพี่น้อง ตรงกันพอดีพอดี อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ เมื่อสักครู่ทนายก็โพสต์ต่อจากของเลดี้บอกว่า ถ้าไม่มั่นใจในหลักฐานก็คงไม่เปิดหน้าว่าเป็นทนายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แพ้ข่อยกระตุยอย่างเดียว ก็คือการเฮ็ดคดีต่างๆ ให้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ถ้าหลักฐานไม่ชัวร์ไม่แน่น ไม่เรียกว่าเป็นทนายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง แล้ว FC แฟนคลับกะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า เมื่อวันนี้นะคะ เมื่อวานกับวันเนี้ยเนี่ย แม่ก็คลิปหลุดไปแล้ว โดยพระเอกซอ วันนี้ลูกสาว คลิปหลุดอีก แบบนี้คือเซฟโซนแล้วเหรอ บอสบิ๊กเก็บหลักฐานรัวๆ ค่ะพี่น้อง อีหยังสิเกิดขึ้น บางคนถึงกับบอกว่า แคปภาพให้บอสบิ๊กดูหน่อย ลาวคงสิเห็นค่ะพี่น้อง หูตาลาวปานบักนัด มีแต่คนฮักคนแพง ตะเหลือโตนคนเป็นพ่อ ตะเหลือโตนคนเป็นลูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าแบบนี้ แอดนี่เห็นนี่ ขนาดว่าแม่นลูกแม่นเต้า แค่เป็นแบบว่าลูกของศิลปินที่เราชื่นชอบนะ เห็นแล้วตกใจเลยเด้ค่ะพี่น้อง แบบมันอ้าซ่าเนาะ สงสารมากเลยอะ ตุ๊กตาสองตัวเนี่ย ลูกทำยังไง ลูกน้อยหอยสังข์นะคะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด เอาละค่ะพี่น้อง แอดก็เลยแวบมาบอกว่า มาส่งข่าวว่าคลิป หลุดอีกแล้ว สำหรับความเป็นเซฟโซนของน้องแทบจะไม่มีเลยนะคะพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาส่งกำลังใจให้ป้าๆ ให้ดูแลหลานให้ด้วย ตุ๊กตาน้อยสองตัว ด้วยความเป็นห่วงจาก FC แฟนคลับจ้า นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แอดก็เลยนำเรียน FC แฟนคลับให้อัปเดตกันนะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีมีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ